การประชาสัมพันธ์โครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ธนาคารขยะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองตราด นำโดยนางสาววีรยา สาระเกต พัฒนาการอำเภอเมืองตราด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่รับผิดชอบประสานงานประจำตำบล สิบสาม ตำบล หนึ่ง เทศบาล ลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ธนาคารขยะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มจำนวนสมาชิกธนาคารขยะให้เพิ่มขึ้นสอดคล้องกับจำนวนครัวเรือน ตามข้อมูล จปฐ การประชาสัมพันธ์ดังกล่าวดำเนินการโดยพัฒนาการอำเภอ ตลอดจนพัฒนากรทุกตำบลในพื้นที่อำเภอเมืองตราด ประกอบด้วย ตำบลหนองเสม็ด หนองคันทรง ท่ากุ่ม ตะกาง แหลมกลัด ท่าพริก เนินทราย วังกระแจะ ชำราก ห้วงน้ำขาว อ่าวใหญ่ ห้วยแล้ง หนองสโหน่ เทศบาลเมือง เจ็ด ชุมชน ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการ ธนาคารขยะของแต่ละหมู่บ้าน รวมไปถึงการพูดคุยกับผู้นำชุมชน ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการเป็นสมาชิกธนาคารขยะ และการประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนในหมู่บ้านเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกธนาคารขยะเพิ่มมากขึ้น ความสำคัญของโครงการ หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ธนาคารขยะ เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนได้มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือน และนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย พร้อมทั้งรณรงค์สร้างความรับรู้ความเข้าใจ และปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนในทุกพื้นที่มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะและคัดแยกขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิลหรือไปขายเพื่อให้มีรายได้สู่ชุมชน และพัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน